สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวยทุกท่าน วันนี้นะคะ มาพบกันกับชุดสรุปนะคะ อ้าว ขออภัยในความล่าช้านะคะ เมื่อคืน FC บอกว่าจะเก็งสักหน่อยว่าซั่น โอ้ย แอดก็เมื่อยเนาะค่ะ <laughs> เหนื่อยมากเลยนะคะ สลบไสลค่ะ หลับเป็นตาย เพิ่งจะฟื้นนะคะ ทุกคน เพิ่งจะฟื้น อ่ะ พากันพินิจพิจารณากันดูหน่อยเด้อนะคะ ลาวพัฒนานะคะ ไม่ว่าจะรัฐไหนนะคะ ก็กินยากซะเหลือเกินนะคะ ช่วงนี้เนาะ เอาลองดูนะคะ ก่อนอื่นอย่างแรกเลยเราก็จะให้ดูสตินะคะ สติวันพุธนะคะ เล่มใหม่นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ ที่นำโด่งเพื่อนก็จะเป็น 1 เป็น 5 เป็น 7 นะคะ ตัวเด่นตอนนี้นะคะ 157 เบิ้ลที่มานะคะ คือ 2255 นะคะ 2255 งวดล่าสุดที่มันออกนะคะ คือ 81778 เลขพี่น้องนะคะ มาเลขสูงค่ะ จาก 798 นะคะ 81778 นะคะ ไม่รู้ว่างวดนี้จะมายังไงอะไรยังไง ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ แต่ว่าวันพุธก็จะชอบเบิ้ลนะคะ ชอบเบิ้ล เบิ้ลบ่อยนะคะ อันนี้สติเล่มเก่านะคะ สติเล่มเก่าของวันพุธนะคะ ทุกคนเอาไว้ดูเป็นแนวทางกันเนาะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลย ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางของอาจารย์ปัญญานะคะ แนวทางอาจารย์ปัญญาให้ไปที่ 12 นะคะ 12 บนล่างนะคะ สูตรอาจารย์ 12 ฟัน 1 นะคะ 17 18 19 นะคะ 27 28 29 อาจารย์เน้นที่ 18 แล้วก็ 19 นะคะ อาจารย์ให้เบิ้ลนี่อยากจะเสียวๆอยู่นะคะ ทุกคนระวังหน่อยเด้อเบิ้ลนะคะ เพราะว่าแอดก็ได้ตองนะคะ ก็พินิจพิจารณานะคะ ไปเบาๆนะคะ ลองดูค่ะ 3 ตัวนะคะ 381 319 418 แล้วก็ 419 ค่ะ ทุกคนนะคะ อาจารย์ฟันไปที่ 1 ค่ะ แคปเลยนะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ รวยรัฐบาลไทยบ่น้อจ้ะ ไปเบาๆนะคะ ลาวพัฒนาช่วงนี้ก็ บางท่านก็ปังนะคะ บางครั้งก็โหดนะคะ เดี๋ยวดวงก็กลับมานะคะ อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปนะคะ เดี๋ยวแอดไปจุดเปิดดวงก่อนนะคะ เขาต้องจุดก่อนเที่ยงเนาะ ธูป 16 ดอกนะคะ จุดเปิดดวงนะคะ ทุกคนจะได้ปังกันทุกคนเนาะ รวยยกช่องนะคะ แคปเลยค่ะ จุดธูป 16 ดอก เงิน 9 บาท น้ำหนึ่งแก้วนะคะ ไปเปิดดวงกันสักหน่อยนะคะ หลายเดือนแล้วเด้ ตั้งแต่หน้าฝนมาไม่ได้ไปเปิดดวงเลยนะคะ เพราะว่าติดฝนตกนะคะ สถิตินะคะ อันนี้สถิติของอาจารย์ปัญญานะคะ ทุกคน สถิติของอาจารย์ปัญญานะคะ ตามนี้เลยนะคะ วันจันทร์หลุดนะคะ วันจันทร์อาจารย์หลุดค่ะทุกคนนะคะ ตามต่อค่ะ จัดไปค่ะ ผู้ใดมักกะจัด ผู้ใดขัดกะจัดคือเก่านั่นล่ะจ้ะ มันอยู่ในสายเลือดนะคะ เซาบ่ได้ดอกค่ะ <laughs> สักพักจะได้พากันไปถ้ำกระบอกนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางสูตรหลานนะคะ ทุกคน แนวทางสูตรหลานเนาะ เจ้าแม่นะคะ มาดูเจ้าแม่จะผ่านไปได้ไหมนะคะ ช่วงนี้เจ้าแม่คือบ่สมศักดิ์ศรีเลยค่ะ ช่วงนี้เจ้าแม่ไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเจ้าแม่จะพาปังต่อนะคะ ให้ลาวพัฒนาก็ไปรัฐบาลไทยหมดนะคะ 589 นะคะ ทุกคนเนาะ มาดูนะคะ บนล่างนะคะ นางให้ 58 นะคะ 58 บนล่างนะคะ 52 53 59 56 นะคะ 82 83 89 86 นะคะ แล้วก็ 58 85 นะคะ สามตัวบนนะคะ 258 นะคะ 358 958 658 นะคะ เสียงดังฟังชัดไหมเนาะทุกคนนะคะ FC คือว่าเสียงหาย 235 689 นะคะ เลขติดบนล่าง 258 ค่ะทุกคนนะคะ แคปเลยนะคะ สูตรของเจ้าแม่นะคะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ เอานี่เนาะ แคปแล้วเนาะ ตืดตืดตืดนะคะ อันนี้ก็เป็นเลขติดบนล่าง 258 นะคะ มาค่ะ ค่ะ 2 นี่ก็น่ากลัวนะคะ งวดก่อนนี่อัด 2992 หนักเลยนะคะ ไม่มาค่ะ บ่แม่นมันสิมางวดนี้บ่ค่ะ 2992 นะคะ 10 ล่างสูตรหลานนะคะ ให้ไปที่ 203 นะคะ 758 นะคะ หลักร้อยนะคะ 126 749 นะคะ 10 ล่างนางเน้นที่ 0358 นะคะ หลักร้อยนางเน้นที่ 1649 นะคะ งวดก่อนนี่ก็เข้าตรงๆนะคะ หลักร้อยหลักสิบนะคะ ลองดูเด้อจ้ะ นี่นะคะ 10 ล่างหลักร้อยสูตรหลานนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ใครที่จะเน้นเอานะคะ จัดไปค่ะ 59 ค่ะทุกคน 59 โอ้ เลขรัฐบาลไทยมาคักๆว่ะ มื้อแลง เอานี่เป็นอันนี้บนล่างนะคะ สตินะคะ มาดูสติสูตรเจ้าแม่นะคะ นี่นะคะ สติสูตรเจ้าแม่นะคะ 58 นะคะ 2389 ค่ะทุกคนนะคะ หลุดยาวเลยค่ะ เอาลองดูก่อนนะคะ ถ้าชอบค่อยจัดค่อยตามนะคะ ไม่ชอบปล่อยผ่านได้เลย เดี๋ยวของอีซอย ของอีซอยทีหลังนะคะ ของอีซอย เด่นล่างนะคะ 2581 ค่ะ เด่นล่างสูตรหลานนะคะ 2581 เหลือหน้าสุดท้ายแล้วนะคะ สงสัยจะไม่ต้องเว้นบรรทัดแล้ว แอดว่าเว้นบรรทัดมันขาดตอนนะคะ มันได้น้อย แป๊บแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะคะ 4581 นะคะ บนนะคะ 4581 ดูกันนะคะ มันจะมาตัวไหนนะคะ 4581 จะกอดคอกันมาอีกไหมนะคะ เด่นบนสูตรหลานนะคะ 4581 อันนี้ภาพชัดเจน เสียงชัดเจนเนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนกับสูตรอีซอยนะคะ สูตรอีซอยมาแล้วนะคะ สูตรอีซอย ปังกันบ่น้อจะสูตรอีซอยนะคะ สายตารางนะคะ ทุกคน สายตารางบอกปังปุริเย่ว่าซั่น สายตารางนะคะ อันนี้แอดเขียนเลขกันตายไว้ให้นะคะ เลขกันตายก็นี่เลยนะคะ ทุกคน 895 25 แล้วก็ 22 นะคะ ทุกคนเนาะ มาดูกันนะคะ สูตรตารางวันพุธของเรานะคะ กำลังวันให้ไปที่ 5678 นะคะ 5678 ค่ะทุกคนนะคะ สูตรตารางนะคะ 5678 ตารางให้ 359 86047 นะคะ 35986047 ค่ะทุกคนนะคะ กำลังวันวันพุธ 5678 ตัวเจาะนะคะ 54 59 50 นะคะ 63 64 69 60 73 74 79 70 นะคะ แล้วก็ 83 84 89 80 นะคะ ซึ่งนะคะเราก็จะเน้นไปที่ 58 นะคะ เพราะเลขติดบนล่างสูตรล้านมัน 58 นะคะ ตัวประกบจะเป็น 39 เอ้ย 3490 นะคะ 3490 เนาะ ตัวประกบนะคะ 3490 ค่ะ กำลังวันวันพุธ 5678 นะคะ 5678 เมื่อก่อนสูตรนี้มันเป็นตัวประกบนะคะ แอดเลยเอาขึ้นเป็นตัวเด่นค่ะ เอาขึ้นเป็นตัวเด่นแล้วเอาตัวเด่นลงไปเป็นตัวประกบนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ แอดก็นี่นะคะ เราก็เน้นไปที่ 58 นะคะ ไม่รู้งวดนี้จะมาอีกไหมนะคะ เพราะว่าไม่มี 2 เด้ ถ้ามาก็เลิศเลยนะคะ 8 คู่เองเนาะนี่ 53 54 59 50 นะคะ 83 84 89 80 ถ้ามานี่จึ้งเลยนะคะ เพราะว่ามัน 8 คู่เองเนาะ โอ้ย ถืกแม่เนาะ FC เนาะ มาดูนะคะ สูตร B1 B2 นะคะ B1 B2 เราดึงแค่ B1 ลงมานะคะ จะได้ 96128 570 นะคะ 96128570 ค่ะ เอาแคปนะคะ ไม่น่าจะพลาดนะคะ งวดนี้นะคะ เพราะว่ามันตั้ง 8 ตัวแล้วนะคะ พลาดอีกก็จักสิว่าแนวใดดอก <laughs> ไปกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวสติเอาให้ดูทีหลังนะคะ แนวทางของเรานะคะ แนวทางหลักร้อยนะคะ แนวทางหลักร้อยงวดนี้นะคะ 6789 นะคะ แอดก็เน้นไปที่ 678 เนาะ 6789 นะคะ แต่ว่าสูตรแอดกับสูตรหลานนะคะ ชนกันอยู่ที่ 1679 นะคะ แต่ว่าแอดก็เอาสูตรแอดนี่แหละค่ะ 6789 เน้นที่ 678 นะคะ 678901 นะคะ มาดูกันจะเป็นตัวไหนที่มานะคะ 678901 จะกอดคอกันมาไหมนะคะ ถ้ากอดคอกันมานี่เลขสูงอยู่นะ จะออกเลขตัวเดิมเลยได้นี่ ถ้ามากอดคอกันมาก็จะเป็น 1787 อะไรที่มันออก สถิตินะคะ สถิติตำลาวของเรานะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ อันนี้สถิติตำลาวนะคะ ชุดเต็มนะคะ ทุกคน ชุดเต็ม 6789001 นะคะ ตัวนี้นะคะ เด่นล่างนะคะ 6789 มาดูกันนะคะ จะไปต่อได้ไหม ถ้ามันไอ้นี่มาจริงๆ ก็คือเลขสูงอยู่นะคะ มันสิแม่นบ่ ใครได้ต่ำบ้างเนาะนะคะ ทุกคนเนาะ จะสูงประกบต่ำบ่คะ หรือมันจะออก 451 ตัวเดิมนะบ่ ไปกันต่อเลยนะคะ กับชุด 2 ตัวล่างนะคะ ชุด 2 ตัวล่างนะคะ 2 ตัวล่างชุดเต็มนะคะ ชุดเต็ม ชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปนะคะ สรุปล่างนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปเขียนทีหลังก็ได้ ชุดสรุปนะคะ สรุปล่างของเรานะคะ ชัดเจนเนาะ ภาพชัดเจนนะคะ เน้นให้หลายคู่หน่อยนะคะ มักหลายค่ะ มักหลายคู่ค่ะงวดนี้ เอามาดูกันนะคะ งวดประจำวันที่ 17 นะคะ ทุกคน ชุดเต็มนะคะ 10 ล่างนะคะ 6 0 1 2 3 4 5 นะคะ หน่วยล่าง 6 7 8 9 0 1 นะคะ เด่นล่าง 6 7 8 9 เนาะ แต้มล่างนะคะ ทุกคน แต้ม 2 ตัวล่างของเรานะคะ ก็ขอให้อย่าหลุดนะคะ ขอให้แต้มอย่าหลุด 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ แต้ม 2 ตัวล่าง 1 2 3 4 5 6 7 สถิติแต้มอยู่ไหนนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ชุดตัดล่างนะคะ มันก็หลายคู่เนาะทุกคนเนาะค่ะ ชุดตัดล่างแอดให้ไปที่ 1 6 3 8 3 9 4 7 นะคะ 4 8 4 9 5 6 5 7 5 8 5 9 นะคะ เราก็จะแอดก็เน้นให้นะคะ 59 58 56 แล้วก็ 48 นะคะ เอาลองดูเด้อค่ะ อันนี้ให้ดูนานๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวให้ดูสถิติแต้มนะคะ ทุกคนเนาะ แต้ม 2 ตัวล่างงวดก่อนเข้าไปที่แต้ม 0 ใช่ไหมคะ งวดนี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 จ้ะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ นี่สถิติแต้มของเรานะคะ ไม่ได้ลงคลิปไอ้นี่แยกให้นะคะ โอ้ บ่ทันค่ะ ส่วนมากจันทร์ถึงศุกร์นี่จะไม่ค่อยได้ลงคลิปแยกนะคะ จะเป็นตัวรวมเนาะ แคปเลยค่ะ นี่ 2 ตัวล่างนะคะ ตามนี้เลย นี่นะคะ ชัดเจนเนาะ ชัดเจนไหมนะคะ ทุกคน เออ นี่ เละตุ้มเป๊ะเนี่ยค่ะ จะมาไหมเนาะ เลขไทยนะคะ เอาลองดูนะคะ แอดก็ตัดให้แบบนี้นะคะ FC ตัดเก่งก็ลองดูค่ะ ลองตัดเอาเด้อค่ะ เผื่อมีคู่ที่ชอบนะคะ แอดก็ตัดของแอดได้แบบนี้นะคะ ตัดไผตัดมันค่ะ ตัดเอา <laughs> 59 58 56 48 นะคะ ตัวเน้นนะคะ แอดเน้นตัวไหนดับตัวนั้น ว่าซั่น FC ว่า โอ้ย มันก็สิแม่นความเพิ่นบ่จักจ้ะ มักหลายค่ะ ตายบ่ 59 ก็ดันมาชอบงวดนี้ซะด้วยนะคะ ไอ้ 58 59 ดันมาชอบงวดที่มันออกรัฐบาลไทยเนาะ เขาก็จะเลขเต็มหรือเปล่านะคะ แคปแล้วบ่จ้ะ เอานี่นะคะ แคปแล้วบ่จ้ะ ชุดล่างนะคะ ให้ดูนานๆ หน่อย ไปดูชุดบนนะคะ ชุดสองตัวบนของเรานะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้เป็นสรุปแล้วนะคะ เอามาดูนะคะทุกคน 10 บนของเรานะคะ 8 9 0 1 2 3 นะคะ หน่วยบน 4 5 6 7 8 9 เนาะ จับคู่นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ โอ้ หลายคู่ค่ะจ้ะทุกคนนะคะ มาดูชุดตัดบนของเรานะคะ แอดได้ 87 88 89 98 08 05 นะคะ 25 นะคะ 25 เลขรัฐบาลไทยนะคะ 25 26 27 28 นะคะ 35 38 นะคะ แอดเน้นให้ที่ 89 98 นะคะ แล้วก็ 05 87 นะคะ แอดเน้นให้นะคะ แต้ม 5 6 7 8 นะคะ 5 6 7 8 9 0 1 อันนี้แต้มสองตัวบนนะคะ สถิติแต้มสองตัวบน อันนี้แต้มสองตัวบนนะคะ เด่นบน 5 6 7 8 นะคะ เด่นบน 5 6 7 8 ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะ 5 6 7 8 9 2 0 1 นะคะ นี่คือแต้มสองตัวบนของเรานะคะ นี่คือเด่นบนนะคะ นี่ 5 6 7 8 นะคะ ทุกคน นี่เด่นบน FC ก็เห็นแล้วเนาะ นี่นะคะ 5 6 7 8 ของเรานะคะ เดินมาแล้วนะคะ 1 2 3 4 5 5 งวดติดนะคะ ก็ขอให้ไปต่อนะคะ โอ้ย แอดคือย่านเป็น 7 เป็น 8 ที่เนาะมา 5 6 7 8 9 0 1 นะคะ 5 6 7 8 9 0 1 แต้มสองตัวบนนะคะ ให้ดูนานๆ หน่อยนะคะ แคปเอาเด้อจ้ะแม่ๆ อันนี้แล้วก็ไปแคปเอานะคะ บ่ต้องขยายแอด เดี๋ยวขยายเองบ่จ้ะ ได้ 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 <laughs> เอาไปขยายเองได้เลยนะคะ แคปแล้วไปขยายเอานะคะ ทุกคนนะคะ เอานี่เนาะ ชัดเจนนะคะ ทุกคนเห็นเต็มจอเนาะ เสียงดังฟังชัดนะคะ ไมค์ก็คือไปอยู่ใต้ราวนมพุ้นละบัดนี้ เอานี่นะคะ เน้นไปที่ 89 98 05 แล้วก็ 87 นะคะ FC บอกว่าแอดเน้นตัวไหนนะคะ ไม่มาตัวนั้นว่าซะ <laughs> มันสิแม่นบ่จ้า ห้วย บ่แน่เด้ค่ะ เผื่อมันมาค่ะ ลองดูนะคะ เลขมันก็หลายชุดหลายตัว ไปตัดออกอีกนะคะ ใครที่ว่ามันเยอะตัดเอาค่ะ ทุกคนตัดเอาไปคู่สองคู่ก็พอนะคะ หลังรัฐบาลไทยออกนะคะ ระวังหน่อยนะคะ ระวังหน่อย ห้วย บ่แม่นเจ้ามือรวยอยู่บ่รัฐบาลไทย มันบ่มีไผซื้อได้เด้ 95 เขาก็สิถืกแต่สามตัวกันพู้นแหล้วจ้ะ จัดไปค่ะทุกคน แคปเอาค่ะ 8998 นะคะ 05 แล้วก็ 87 ค่ะทุกคน แคปเอาเลยนะคะทุกคนเนาะ สองตัวบนนะคะ อันนี้ให้ดูนานๆ เดี๋ยวสรุปให้อีกรอบนะคะ สรุป 3 ตัวชุดเต็มให้อีกรอบนะคะ เอามาดู 3 ตัวของเรานะคะ แอดก็อยากเอา 9 ลงมาอยู่นะคะทุกคนนะคะ มันเด่น 6 7 8 9 เนาะ เออ ซ่างมันเถาะ แอดจับได้ตองนะคะทุกคน แอดจับได้ตอง 8 ค่ะทุกคน เอาเน้นไปที่นะคะ แอดเน้นไปที่นี่นะคะทุกคน 3 ตัวบนชุดเน้นนะคะ 698 798 898 นะคะ ตัวรองนะคะ 605 705 แล้วก็ 805 นะคะทุกคน แคปเอาเลยนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ตัวที่แอดวงกลมให้ก็คือตัวที่มันเข้ารอบนะคะ จะวงปากกาสีเขียวๆ อ่อนๆ นี่มันก็ มันอ่อนไปนะคะ ก็เลยเอาปากกาสีแดงเหมือนเดิมเนาะ มันจะได้เห็นชัดเจนนะคะทุกคนนะคะ ตัวที่เข้ารอบก็มีนะคะนี่ 678 688 689 698 นะคะ 605 608 แล้วก็ 7 เอ้ย 625 นะคะ 7 ก็จะเป็น 787 788 789 นะคะ 798 705 708 นะคะ แล้วก็ 725 นะคะทุกคนเนาะ ตัว 8 นะคะนี่ 887 นะคะ 888 889 898 805 808 แล้วก็ 825 นะคะ โอ้ 825 ก็งามเด้จ้ะ เอานะคะ มันตัวเด่นของเรามัน 6 7 8 9 เนาะ 6 7 8 9 นะคะ โอ้ แอดก็อย่าเอาเก้ามานำอยู่เด้ล่ะ เราก็ใช้หลักร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปชุดเต็มเราก็ได้นะคะ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปชุดเต็มเราก็ได้นะคะ แต้ม 901 2 3 4 5 นะคะ แต้ม 901 2 3 4 5 แต้ม 3 ตัวบนนี่หลุดยับเยินเลยนะคะ ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนา หลังจากที่เดินมาดีๆ ทำไมเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เนาะ 901 2 3 4 5 นะคะ สถิติแต้มนะคะ 901 2 3 4 5 นะคะ แคปเอาเลยค่ะทุกคนนะคะ โอ้ย ไปกันต่อเลยนะคะ นี่ค่ะ แคปเอาก่อนนะคะ ชุด 3 ตัวชุดเน้นให้ดูนานหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราลงชุดเต็มให้นะคะ ลงชุดเต็มให้อีกรอบนะคะ ยังไม่ได้ทำเลยค่ะทุกคนนะคะ อ้าว นี่เนาะ มาชุด 4 ตัวนะคะ ต่อไปก็เป็นชุด 4 ตัวนะคะ ตามนี้เลยนะคะ หลักพันนะคะ 0 1 2 3 4 5 นะคะ หลักร้อย 6 7 8 9 0 1 นะคะ 10 บนนะคะ 8 9 0 1 2 3 นะคะ หน่วยบน 4 5 6 7 8 9 นะคะ งวดก่อนนี่เข้าโต๊ดนะคะ 4064 นะคะ ก็คือสูตรมันก็เข้าของมันไปนะคะ สูตร 4 ตัวนะคะ แต่แอดจับไม่ได้นะคะทุกคนเนาะ มาดูนะคะ แอดจับ 4 ตัวนะคะ 06 8 4 17 17 1795 นะคะ 2806 นะคะ 39 17นะคะ 40 28นะคะ 51นะคะ 51 39 เอาละ 85ข่อยอยู่ไสละบัดนี้ แอดคือมัก 58คักแท้ รู้สึกชอบนะคะ รู้สึกชอบ 8 งวดนี้ชอบ 8มากมากๆ บ่แม่นแอดมัก 8 มันสิมา 5บ่เนาะ ไปกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนะคะ งวดก่อนนี่คู่ดับนี่หลุดนะคะ ยับเยินเลยบ่ เอาสู้กันต่อนะคะ ทุกคนนะคะ ใครชอบก็จัดต่อค่ะ เอานี่นะคะ ทุกคนนะคะ รวมเด่นนะคะ ตัวรวมเด่น 10ละเด่นล่างนะคะ 10 หน่วยนะคะ 6 7 8 9นะคะ 6 7 8 9เนาะเด่นล่างของเรานะคะ 10 หน่วย เด่นบนนะคะ 5 6 7 8นะคะ เด่นบนแอดปะทะเด่นบนหลานนะคะปะทะกันอยู่ที่ 58นะคะ เพราะว่าเด่นหลานมัน เด่นบนหลาน 4 5 8 1เนาะเด่นบนหลาน 4 5 8 1เด่นล่างหลานนะคะ 2581 เด่นล่างแอด 6789นะคะ ชนกันที่ 8นะคะ ชนกันที่ 8 อันบนชนที่ 58นะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ 5 กับ 8เนาะ โอ้ยขอให้มาเด้อจ้ะทุกคนนะคะลองดูนะคะ เอานี่นะคะแคปเอาเลยนะคะ ทุกคน เอานี่เด่นนะคะ เด่นมาแล้วนะคะ 58โอ้ขอให้มาเด้อจ้ะ 45ก็ได้48ก็ได้ว่าติมากหลายค่ะ 58นะคะ ทุกคน 59มีสิทธิ์ลุ้นไว้นี่ไม่แน่นะคะ แต้ม3ตัวบนแอดก็ให้ดูไปแล้วเนาะ เอานี่นะคะแคปเอานะคะ ทุกคนเด่นบนนะคะ เด่นบน เด่นบนเด่นล่างนะคะ ของเราปะชะดะกันแล้วได้แบบนี้นะคะ หวยงวดก่อนถ้าแอดเอาสูตรแอดกับสูตรร้านมาจับใส่กันนี่เข้า40เต็มๆเลยเนี่ย เอาลองดูนะคะ ทุกคนงวดนี้ได้แบบนี้นะคะทำไมมันชนกันน้อยจังชนกันที่8นะคะ ล่างชนกันที่8นะคะ ปกติมันต้องชน2ตัวใช่ไหมคะอันนี้ชนแค่ตัวเดียวนะคะ <laughs> ส้นตัวใดกับตัวนั้นแล้วแอดเลือก8ค่ะว่ามันสิมาหาบ่เนาะ เม็ดเดียวข่อย เอามาดูเลขดับของเรานะคะ งวดก่อนนี่ก็หงายเงิบกันไปนะคะ6446มาเต็มๆเลยนะคะ ล่าง เอามาดู6คู่ล่างไม่มาด้วยกันนะคะ2 3 4นะคะ ถ้ามันมาก็ตัวใครตัวมันนะคะ ทุกคนเด้อ6คู่ล่างไม่มาด้วยกัน2 3 4นะคะ2 3 3 2 2 4 4 2 3 4 4 3นะคะ6คู่บนไม่มาด้วยกันนะคะ4 5 6นะคะ4 5 5 4 4 6 6 4นะคะ5 4 4 5 ไม่ใช่สิ มันต้องเป็น5665นะคะ ทุกคนนะคะ เอา56ข่อยคือติดดับเลย4554นะคะ5665นะคะ เนาะ นี่นะคะ มันต้องเป็น5665นะคะ เอานี่เนาะดับ10บนนะคะ41นะคะ ดับหน่วยบนนะคะ14ดับร้อยนะคะ4นะคะโอ้คุณมันสิแมนอยู่บ่ล่ะคะบ่มันสิมาเต็มๆบ่ระวังหน่อยเด้อดับนะคะ ระวังดับแทนเลขนะคะ ดับ10ล่างสูตร FC นะคะ02ดับ10ล่างแอด6นะคะ สายดับระวังหน่อยเด้อจ้ะ ระวังเงินดับแทนเลขค่ะ อันตรายนะคะ ยิ่งวันพุธซะด้วย อันตรายทุกวันนะคะนี่สถิตินะคะ ดับ10บนนะคะ41ค่ะ ทุกคนนะคะ ดับ10บน41เด้อจ้ะตามนี้เลยนะคะ ทุกคนนะคะ ก็สติเราก็ถือว่าเดินยาวอยู่นะคะ ลองดูเด้อ41นะคะ สูตรเก่าให้4สูตรใหม่ให้1นะคะFC หาสูตรไม่เจอบอกค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ดับนะคะ ดับหน่วยบนนะคะ14นะคะ ดับหน่วยบน14สูตรเก่าให้ดับ1นะคะ สูตรใหม่ให้ดับ4ค่ะ อันนี้คือสถิติดับหน่วยบนนะคะ แคปเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ไปกันต่อเลยนะคะ สถิตินะคะ สถิติดับ10ล่างนะคะ10ล่างให้ไปที่60นะคะ สูตรแอดให้6นะคะ สูตร FC ให้0นะคะ แต่ว่าสูตร FC นี่ไม่มีสถิติสูตรใหม่ให้ดูนะคะ ทุกคนนะคะ เก็บสติบ่ไหวหรอคะ <laughs> หลายโพด ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนอันนี้ก็เป็นรวมดับนะคะ ตัวนี้ก็ดับหลักร้อยนะคะ สถิติดับหลักร้อยของเรานะคะนี่เนาะ ส่วนตัวแอดจะชอบใช้สูตรใหม่มากกว่านะคะนี่นะคะ นี่นะคะ สถิติดับหลักร้อยของเรานะคะ นี่นะคะ สถิติดับนะคะดับมาเบิ่งเด้ออันนี้6556นะคะ ทุกคนนี่6556นะคะ ตามนี้เลยนะคะ แคประบอ1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ตืดตืดตืดนะคะ แคปแล้วเนาะ อันนี้ก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ สูตรเม็ดเดียวเพิ่งทำเสร็จ นี่นะคะ เม็ดเดียวนะคะ5 6 7 8นะคะแอดเลือก8นะคะ แต่ว่า7มันทำไมเดินเยอะๆนะคะ ทุกคน7เดินเยอะมากเลยนะคะเนาะ นี่นะคะ แล้วก็สูตรดั้งเดิมนะคะ เดี๋ยวลืมให้ดูสูตรดั้งเดิม8นะคะ งวดนี้ให้8 4 8 5 8 6นะคะ ทุกคน8 7 8 8นะคะ งบน้อย 8980 นะคะ 890 แล้วก็ 890 นะคะ แล้วก็ 8906 นะคะ อันนี้สถิตินะคะ สถิติสูตรเม็ดเดียวค่ะ สถิติสูตรเม็ดเดียวนะคะ ให้ไปที่ 8 8980 นะคะ หลุดมา 5 งวดติดนะคะ หลุด 5 งวดติดแล้วนะคะ ทุกคน ใครจะเอาไปทำเป็นดับบ่คะ ห่วย มันสิมาอยู่ได้ 58 งวดนี้ละค่ะ เอาไม่ 5 ก็ 8 ละค่ะ นี่นะคะ แอดเอาตัวชนกับสูตรหลานนะคะ เอาตัวชนกับสูตรหลานมาจับใส่นะคะ 58 เอาลองดูเด้อค่ะ ลองดูค่ะ เอาตัวส้นนี่ละค่ะ 58 นะคะ ทุกคนนะคะ แอดเลือก 8 นะคะ แอดเลือก 8 เอาลองดูนะคะ โอ้ย ขอให้มาจังๆนะแม่ 8 อย่าไปติดดับผู้ใดเด้อค่ะ 8 เฮาเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้นะคะ ปิดท้ายด้วยชุด 3 ตัวบนนะคะ 3 ตัวบนชุดเน้นนะคะ ทุกคนเนาะ ปิดท้ายด้วยภาพนี้นะคะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปังนะคะ เดี๋ยวเจอกับแนวทางที่เหลือนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ โชคดีจ้า